ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมฟรีที่จุนี้ทาง Epic Games ได้แจกนั่นเอง ก็เดินห้าเราก็เข้ามาที่แอป Epic Games กันก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ร้านค้านะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับเกมฟรีนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ
What was that? There remains work yet undone. Critical work. People always decry the truth when forced to face it. Still your fear. I will be her salvation. The time is nigh. The world rests on the precipice of transformation. A new age will dawn!
ก็หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างคร่าวๆไปแล้วครับ Ghostwire Tokyo นะฮะ ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับผจญภัยนะฮะ อ่า เราจะรับบทนะฮะ เป็นชายหนุ่มผู้มีนะฮะ พลังไสยเวทนะฮะ อ่า คร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็เกิดเหตุการณ์นะครับ อ่า เหล่าภูตผีปีศาจนะฮะ ออกอาละวาดนะฮะ ที่เมืองโตเกียวนั่นเองนะครับ อ่า ทำให้ผู้คนนะฮะได้หายไปนะฮะ คือเรานะเป็นเพียงผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวนะครับ อ่า เพื่อคอยแก้ไขปัญหานะฮะ แล้วก็คอยปราบนะครับเหล่าภูตผีปีศาจนะที่ออกอาละวาดในเมืองนั่นเองนะครับ อ่า ก็ใครสนใจเกมนี้นะให้คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะเข้าไปอยู่ในคลังของเราเลยนะครับ นี่นะครับเกมที่เรารับมาแล้วนะครับ เราจะโหลดมาเล่นตอนไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการแจกฟรีถาวร ก็เกมนี้จะแจกแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จะหมดเขตนะฮะวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ เวลา ห้าทุ่มตรงนั่นเองนะครับ นะฮะ กดรับให้ทันนะครับ ก็โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ